ล่าสุดทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ออกมาตอบกับทางด้านของเซเลนสกี้แล้วนะคะบอกว่าผิดหวังกับผู้นำยูเครนค่ะที่ออกมาตีโพยตีพายนะคะว่าไม่เชิญเขาไปเข้าร่วมการเจรจาที่ริยาดที่ซาอุดีอาระเบียนะคะแล้วก็ปฏิเสธการเจรจาครั้งนี้ถือเป็นโมฆะด้วยเพราะว่าไม่เชิญเขาเข้าไปร่วมนะคะทรัมป์เองก็บอกว่าเขาทนนั่งดูเรื่องนี้มานาน 3 ปีแล้วเขาบอกว่ามันจบปัญหาได้ง่ายมากเลยและหากว่ายูเครนมีผู้นำที่เหมาะสมเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องเสียบ้านไปอีก 4 หลังแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็ปิดเรื่องได้อย่างง่ายๆปิดจ็อบได้อย่างง่ายๆหรือว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะทรัมป์เองบอกนั่งดูมานานแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ทางด้านของทรัมป์เองนะคะก็บอกกี้ว่าไปเลือกตั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้คะแนนนิยมนะคะเหลือแค่ 4% เท่านั้นเองชาวยูเครนเองก็ต้องการที่จะเลือกตั้งด้วยนะคะส่วนทางด้านของลาฟรอฟค่ะเซเก้นะคะเซเก้ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียหลังจากเสร็จสิ้นผลงานชิ้นโบแดงที่ริยาดนะกลับไปบ้านวันนี้ค่ะก็ไปแถลงต่อสภาดูมาทันทีนะคะรัสเซียเองก็ต้องเตรียมต้อนรับงานใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับสหรัฐในยุคใหม่นะคะกลับไปเปิดสถานทูตนะคะกลับไปค้าขายด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วสหรัฐเองก็จะคืนเงินให้กับรัสเซียด้วยนะคะแล้วมิหนำซ้ำค่ะซาอุ รัสเซียสหรัฐยังจะจับมือกันด้วยนะคะเพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันอีกด้วยค่ะซึ่งเป็นความสำคัญอย่างมากๆเลยก็เรียกได้ว่างานนี้ชื่นมื่นกันที่สุดอย่างหาไม่ได้เลยนะคะสหรัฐตื่นแล้วค่ะแต่ว่ายุโรปตื่นหรือยังคะเพราะว่าล่าสุดก็เห็นดิ้นกันต่อนะคะเมื่อวานนี้ประชุมก็ไม่ได้ข้อสรุปเพราะว่าเกี่ยงกันลงขันว่าใครจะไปแบกกี้ต่อนะคะแต่อังกฤษก็ออกหน้าค่ะว่าจะส่งเครื่องบินไปให้กี้ต่อแล้วยุโรปก็จะให้เงินอีกก้อนโตสำหรับกี้นะคะก็ทางด้านของตุรกีเองค่ะก็รักษาน้ำใจกี้นะคะเพราะว่ากี้ไปหาถึงบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะมาเป็นกาวใจให้จัดการประชุมครั้งหน้านะคะใจเย็นๆก็คงไม่ต้องมีครั้งหน้าแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันจบไปแล้วนะคะก็ทางด้านของ EU ก็ยังไม่ตื่นค่ะแต่ว่าสหรัฐตื่นแล้วนะคะก็อังกฤษล่าสุดค่ะมีข่าวออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะว่ารัฐบาลต้องเข้าไปอุ้มบริษัทน้ำประปาค่ะที่หนี้สินจนล้มละลายนะคะก็ถึงบอกว่าสหรัฐตื่นแล้วแต่ยุโรปยังไม่ตื่นเลยล่ะค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ รัสเซียเองก็เตรียมเดินหน้างานสำคัญทั้งเรื่องการฟื้นฟูความสัมพันธ์แล้วก็ความร่วมมือกับสหรัฐแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการปิดจ็อบยูเครนด้วยค่ะก็เป็นงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่รออยู่สำหรับรัสเซียในเวลานี้ค่ะก็เดี๋ยวคงมีข่าวดีอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะแล้วก็ลุ้นกันค่ะว่าปูตินกับทรัมป์จะมาพบกันวันไหนนะคะรัสเซียเองก็เตรียมจัดงานใหญ่ที่บ้านด้วยเดือนพฤษภาคมนะคะ 80 ปีวันครบรอบวันแห่งชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ก็อาจจะเชิญทั้งสีจิ้นผิงแล้วก็ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ไปด้วยก็เป็นได้ค่ะ